รวมโปรโมชั่นเครื่องทำไอศครีมซอฟเสิร์ฟของ Sweet Creation ทุกซีรีส์ของปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างที่น่าสนใจ เครื่องทำไอศครีมของ Sweet Creation เราจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ซีรีส์นะครับ ซีรีส์แรกนั่นก็คือ เอส ซี Series นะครับ เอส ซี Series เนี่ยจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับเอาไปขายไหลๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ต้องการกำลังการผลิตสูงมาก และเหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นทำธุรกิจครับสำหรับซีรีส์ที่สองนะครับนั่นก็คือ เอส ไอ Series นะครับ เอส ไอ Series ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้คอม Embraco Italy นะครับ และจะมีกำลังการผลิตที่ค่อนข้างสูงกว่ารุ่น เอส ซี Series นะครับ ก็เหมาะกับร้านที่ต้องการกำลังการผลิตสูงๆ หรือเอาไปออก อีเวนต์ catering หรือร้านที่มีลูกค้าเป็นจำนวนมากก็จะเหมาะกับ เอส ซี Series นะครับ ส่วนซีรีส์สุดท้ายนะครับ ก็จะคือตระกูล เอส เอ Series นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ท็อปสุดของ Sweet Creation แล้วนะครับตัวนี้คุณสมบัติของมันก็คือจะมีระบบมอเตอร์ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยประหยัดไฟนะครับ เอส เอ Series เหมาะกับร้านที่ต้องการภาพลักษณ์ที่ดูดี และกำลังการผลิตที่สูง และการใช้งานระยะยาวครับสำหรับโปรโมชั่นเครื่องทำไอศครีมของ Sweet Creation ทุกซีรีส์นะครับ เราก็จะทำออกมาเป็นแพ็กเกจนะครับ โดยราคาโปรโมชั่นที่ได้นะครับ ก็จะถูกกว่าราคาตั้งของเครื่องทำไอศครีมรุ่นนั้นๆนะครับ แต่จะเป็นแพ็กเกจการสั่งซื้อครั้งแรกที่จะต้องสั่งผงไอศครีมซีรีส์ Standard หรือซีรีส์พรีเมียมที่ ห้า ลังครับ โดยในครั้งต่อไปลูกค้าสามารถสั่งได้ตามปกติครับสำหรับโปรโมชั่นของตระกูล เอส ซี Series นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากรุ่น เอส ซี สิบห้า ที ซึ่งเป็นรุ่นหัวเดี่ยวนะครับ ราคาตั้งของ เอส ซี สิบห้า ที หัวเดี่ยวนะครับ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นซื้อแพ็กเกจพ่วงกับผงไอศครีมนะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะประหยัดไปได้ หกพัน บาทครับสำหรับตัว เอส ซี ยี่สิบสาม ที นะครับ ราคาตั้งก็จะอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาท แต่ถ้าสั่งเป็นตัวโปรโมชั่นพ่วงผงไอศครีม ราคาตั้งก็จะลดไปถึง หนึ่งหมื่น บาท เหลือ ห้าหมื่นหกพัน บาทครับ ในตัวของเครื่อง เอส ซี ยี่สิบสาม ที ที่เป็นคอม ยู เอส นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ตัวโปรโมชั่นจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาท ก็ประหยัดไปได้อีก หนึ่งหมื่น ครับ รุ่นต่อไปคือ เอส ซี ยี่สิบแปด ที นะครับ ราคาตั้งของ เอส ซี ยี่สิบแปด ที อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาท ในส่วนของ เอส ซี ยี่สิบแปด ที คอม ยู เอส เอ นะครับ ราคาตั้งจะอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาท และราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ มาต่อกันที่เจ้าตระกูล เอส ไอ Series นะครับ นั่นก็คือรุ่น เอส ไอ สามสิบห้า นะครับ ราคาตั้งจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท แต่ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งจะประหยัดไปได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวครับสำหรับซีรีส์ที่ดีที่สุดของเรานะครับ รุ่นหัวเดี่ยว เอส เอ ยี่สิบ ที พี นะครับ ตัว Gravity นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท แต่เราทำโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ และมารุ่นสุดท้ายที่เราทำโปรโมชั่นที่เป็นรุ่นฮอตฮิตที่สุดของเรานะครับ เอส เอ สามสิบห้า ที พี นะครับ ตัวไม่มี Air Pump นะครับ ราคาตั้งของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ และเราทำโปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปดูได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sweet creation thailand ดอท คอม นะครับ หรือติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง Line ID @swc เก้า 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 ติดต่อมาได้เลยนะครับ